หลายๆ คนคงทราบนะคะ ขยะอาหารกำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่ของโลกที่หลาย ๆ ฝ่ายกำลังหาวิธีบริหารจัดการนะคะ วันนี้ค่ะจะพาท่านผู้ชมมาพบกับฮีโร่ตัวจิ๋วหนอนแมลงวันลาย Black soldier fly หรือหนอน BSF นั่นเองนะคะ และผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำท่านแรกค่ะ ดร.กฤษณะเรืองฤทธิ์ อาจารย์ประจำคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยศิลปากร และคุณศิระเพื่อนชอบ ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ บริษัทอัพไบโอจำกัด สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ อยากจะทราบถึงเรื่องของการรับรู้ของประชาชนต่อเรื่องหนอน BSF เนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ในเรื่องการรับรู้ของหนอน BSF ของประชาชนส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะรู้จักกันในชื่อของแมลงวันลาย หรือบางคนอาจจะเรียกว่าแมลง ทหารเสือ แมลงแม่โจ้นะครับ ซึ่งชื่อตรงนี้เนี่ยทำให้หลายคนสับสน หรืออาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไปเหมือนกับแมลงวันบ้านหรือเปล่าที่นำโรคนะครับ ที่จริงไม่ใช่นะครับ เพราะแมลงตัวนี้เนี่ยไม่ได้นำโรค แต่ว่าเขาจะโตขึ้นมาผสมพันธุ์วางไข่แล้วก็ตาย แล้วก็มีอายุเพียงแค่ 8-10 วันเท่านั้น ไม่เป็นศัตรูพืชนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็พยายามส่งเสริมนะครับ ให้เรียกหนอนแมลงวันลายตัวนี้นะครับว่าเป็นหนอน BSF หรือแมลงวันลายว่าเป็นแมลง BSF นี่เขาเป็นตัวเต็มวัยแล้วนะครับ
ค่ะ ถ้าเราถามถึงภาพรวมของอุตสาหกรรม BSF ในประเทศไทยเนี่ยค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็คือถ้าเกิดพูดถึงภาพรวมนะครับ ภาพแรกที่ทุกคนจะนึกถึงแมลง BSF เนี่ยก็คือจะเป็นแมลงที่เป็นแหล่งของโปรตีนเพื่อมาทดแทนอาหารสัตว์ ซึ่งในที่นี้เนี่ยรวมถึงอาหารสัตว์เลี้ยงด้วยครับผม แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของการใช้เป็นแหล่งโปรตีนทดแทนเนี่ย ก็ยังมีการใช้ BSF ในเรื่องของอาหารเสริม รวมไปถึงการใช้ BSF ในการกำจัดขยะด้วยครับ
แล้วในปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะ เกษตรกรในประเทศไทยเนี่ยมีการเลี้ยงหนอน BSF มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับในเรื่องของสถิติเนาะจริงๆแล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครที่เป็นผู้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดนี้ไว้ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้พูดถึงจำนวนเนี่ยคร่าวๆตอนนี้เกษตรกรเนี่ยที่เป็นฟาร์มเล็กๆ ก็จะเลี้ยงอยู่ที่ประมาณ 500 บวกลบนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงระดับอุตสาหกรรมที่เป็นฟาร์มใหญ่ๆเลยที่ทำเพื่อขายเลยเนี่ยครับก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 10 เจ้าเท่านั้นเองครับ
แล้วในส่วนของการนำเอาผลผลิตของตัว BSF ไปใช้ประโยชน์เนี่ยในด้านของการตลาดของผลิตภัณฑ์เนี่ยมองว่ามีแนวโน้มหรือว่ามีโอกาสในการเติบโตมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับผมก็อย่างที่แจ้งไปให้ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วความคาดหวังหลักของแมลง BSF หรือหนอน BSF เนี่ยคือการนำไปใช้เพื่อเป็นโปรตีนทดแทน ถ้าพูดในกลุ่มนี้เนี่ยโอกาสเติบโตค่อนข้างมากเลยครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้การใช้โปรตีนในอาหารสัตว์นะครับผมมันค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะทั้งเรื่องของปลาป่นเองเรื่องของกากถั่วเหลืองเอง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยปัญหามันเกิดจากการที่ว่าเราต้องนำเข้า พวกโปรตีนทดแทนต่างๆ โปรตีนเหล่านี้ครับ โดยที่เราต้องการจะใช้ BSF ในการไปทดแทนโปรตีนเหล่านี้ ดังนั้นโอกาสเติบโตหรือ demand เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆเลยในกลุ่มของการใช้ BSF เพื่อเป็นโปรตีนทดแทน
และนี่นะคะก็คือประโยชน์ของน้องหนอน BSF นะคะสำหรับรายการ Exclusive Food Talk ในตอนต่อไป จะนำเสนอสาระดีๆอะไรห้ามพลาดสำหรับวันนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ